นับเป็นประเพณีปฏิบัติที่สืบสานกันมาอย่างยาวนานของสมาคมนิสิตเก่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในการคัดเลือกนิสิตเก่าที่มีผลงานดีเด่นในสาขาอาชีพต่างๆ ประกอบด้วยคุณสมบัติที่เต็มเปี่ยมด้วยคุณธรรม จริยธรรม และความรับผิดชอบที่สร้างสรรค์คุณประโยชน์ให้กับสังคม องค์กร สถาบัน และประเทศชาติ เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับรุ่นน้องๆสืบต่อกันมา สำหรับในปีพุทธศักราช 2558 นี้ นับเป็นอีกวาระหนึ่ง ที่สมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยคณะอนุกรรมการคัดเลือกนิสิตเก่าดีเด่น ได้ทำการคัดเลือกนิสิตเก่าดีเด่นประเภทต่างๆ ที่สมควรได้รับการยกย่อง ให้เป็นนิสิตเก่าดีเด่นในสาขาอาชีพต่างๆ ดังต่อไปนี้ ลำดับที่ 1 นิสิตเก่าดีเด่นประเภทอาชีพอิสระได้แก่ ดร.พรชัย รุจิประภา นิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รุ่น 30 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ผลงานและเกียรติประวัติของท่าน กล่าวได้ว่าเป็นนิสิตเก่าที่ได้รับตำแหน่งสูงสุดขององค์กรระดับกระทรวง เคยดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เมื่อปีพุทธศักราช 2542 ถึง 2546 ปลัดกระทรวงพลังงาน ประธานกรรมการบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ประธานกรรมการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ประธานกรรมการสถาบันบริหารกองทุนพลังงาน กรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถึง 3 สมัย ประธานกรรมการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ และเคยดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตลอดจนเป็นประธานกรรมการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ลำดับที่ 2 นิสิตเก่าดีเด่นประเภท นักบริหารภาครัฐได้แก่ นายเลอศักดิ์ ริ้วตระกูลไพบูลย์ นิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รุ่น 34 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผลงานและเกียรติประวัติของท่านได้แก่ เป็นนิสิตเก่าที่ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสูงสุดของหน่วยงานราชการ ที่ทำหน้าที่ชี้นำในการพัฒนาการเกษตรของประเทศ จัดทำยุทธศาสตร์แผนพัฒนาและมาตรการทางการเกษตร ร่วมเจรจาการค้าสินค้าเกษตร และความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการเกษตรระหว่างประเทศ ศึกษาวิเคราะห์วิจัยด้านเศรษฐกิจการเกษตร ตลอดจนจัดทำรายงานสถานการณ์เศรษฐกิจการเกษตรทั้งภายในและต่างประเทศ ติดตามและประเมินผลโครงการที่สำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จัดทำและบริการข้อมูลสารสนเทศการเกษตรแก่สาธารณะ ในส่วนของงานด้านความรับผิดชอบต่อสังคม ก็ได้รับเป็นประธานและเลขาธิการให้กับสมาคมและสถาบันการศึกษา รวมถึงมูลนิธิต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกมากมาย ลำดับที่ 3 นิสิตเก่าดีเด่น ประเภท นักบริหารภาครัฐได้แก่ นายสมศักดิ์ โชติรัตนสิริ นิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รุ่น 35 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ ผลงานและเกียรติประวัติได้แก่ เป็นผู้บริหารสูงสุดของหน่วยงานราชการที่เป็นนกลไกในการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลที่ทันสมัยและเชื่อถือได้ โดยมีพันธกิจในการกำหนดกลยุทธ์ เสนอความเห็นและข้อเสนอแนะ ด้านงบประมาณแก่รัฐบาลและหน่วยงานภาครัฐ จัดทำงบประมาณรายจ่ายของประเทศ เพื่อสนองต่อนโยบายและเป้าหมายนโยบายของรัฐบาล โดยคำนึงถึงวินัยทางการคลัง และเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ บริหารจัดการงบประมาณของประเทศ เพื่อให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและประเทศชาติ ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านงบประมาณทั่วไป และที่เป็นประเด็นสำคัญให้แก่ประชาชน และผู้สนใจทั่วไป ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด มหาวชิรมงกุฎ เมื่อปีพุทธศักราช 2554 อีกทั้งยังได้รับการพิจารณาโปรดเกล้า ให้ดำรงตำแหน่ง สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ซึ่งต้องทำหน้าที่พิจารณากฎหมายที่สำคัญของประเทศอีกด้วย และได้รับรางวัลเกษตรศาสตร์ปราดเปรื่องรุ่นที่ 12 จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ลำดับที่ 4 นิสิตเก่าดีเด่น ประเภท นักบริหารภาครัฐ ได้แก่ นายอนันต์สุวรรณรัตน์ นิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รุ่น 37 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง อธิบดีกรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผลงานและเกียรติประวัติของท่าน นอกจากจะเป็นนักบริหารภาครัฐในระดับอธิบดีแล้ว ท่านยังมีผลงานวิจัยดีเด่นที่เป็นประโยชน์แก่วงการเกษตรมากมาย อาทิ ประเภทงานวิจัยประยุกต์ถั่วเขียวผิวดำพันธุ์ชัยนาท 80 ผลงานวิจัยพื้นฐานศึกษาปริมาณแป้งในน้ำอ้อย อีกทั้งยังเป็นนักวิจัยดีเด่นในการปรับปรุงพันธุ์ยาง พันธุ์ฉะเชิงเทรา 50 นอกจากนี้ท่านยังได้รับเกียรติเป็นนิสิตเก่าดีเด่นคณะเกษตร และนิสิตเก่าดีเด่นคณะเกษตรกำแพงแสน ได้รับรางวัลเกษตรศาสตร์ปราดเปรื่องของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อีกด้วย ลำดับที่ 5 นิสิตเก่าดีเด่น ประเภท นักบริหารภาครัฐ ได้แก่ นายสมบัติ นราวุฒิชัย นิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รุ่น 39 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง เลขาธิการกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ผลงานและเกียรติประวัติได้แก่ บริหารและดูแลประโยชน์ให้กับสมาชิกกบข.จำนวน 1.2 ล้านคน มูลค่าสินทรัพย์ 6.8 แสนล้านบาท ให้เกิดผลตอบแทนสูงสุด ปรับปรุงองค์กรที่ทันสมัยและบริการที่รวดเร็ว เป็นอาจารย์พิเศษให้กับคณะบริหารธุรกิจ และคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เขียนตำราในหัวข้อความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเศรษฐกิจ ในหนังสือหลักสูตรผู้แนะนำการลงทุนด้านกองทุน เป็นคอลัมนิสต์ฟิตเนสการลงทุน เป็นผู้บรรยายพิเศษ หลักสูตรต่อใบอนุญาตของสมาคมบริษัทจัดการลงทุน หัวข้อวิกฤตเศรษฐกิจกับผลกระทบต่อตลาดทุนไทย ระบบการเงินและโครงสร้างตลาดการเงิน ตลาดตราสารทุน และเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย ลำดับที่ 6 นิสิตเก่าดีเด่นประเภท นักบริหารภาครัฐวิสาหกิจ ได้แก่ นายสุวัฒน์ เชี่ยวชาญชัย นิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รุ่น 36 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองผู้ว่าการวางแผนและพัฒนาระบบไฟฟ้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ผลงานและเกียรติประวัติได้แก่ ก่อตั้งศูนย์ควบคุมการจ่ายไฟเขตกฟผ. 2 ชลบุรี พัฒนาระบบศูนย์ควบคุมการจ่ายไฟของกฟผ.สู่มาตรฐานสากล กำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะของกฟผ.กำหนดนโยบายวางแผนพัฒนาระบบไฟฟ้าภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นอกจากนี้ยังมีผลงานที่ทรงคุณค่าและร่วมเป็นคณะทำงานเพื่อสังคมต่างๆอีกมากมาย ลำดับที่ 7 นิสิตเก่าดีเด่น ประเภท นักบริหารภาคเอกชน ได้แก่ นายสินชัย สวัสดิชัย นิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รุ่น 33 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้จัดการสำนักงานประจำประเทศไทยและพม่า บริษัทไบเออร์ไทยจำกัด ผลงานและเกียรติประวัติได้แก่ บริหารงานด้านวิชาการ การตลาด ควบรวมกิจการบริษัทข้ามชาติหลายบริษัท จนมาเป็นบริษัทไบเออร์ไทย และพัฒนาธุรกิจครอปไซของบริษัทให้เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เป็นที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการส่งเสริมราคาพืชผลเกษตรกรรม สภาผู้แทนราษฎร ลำดับที่ 8 นิสิตเก่าดีเด่น ประเภท นักวิชาการ ได้แก่ ศาสตราจารย์ ดร.สุภมาศ พนิชศักดิ์พัฒนา นิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รุ่น 25 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา และนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ผลงานและเกียรติประวัติได้แก่ ริเริ่มด้านงานพัฒนาข้อมูลและงานวิจัยผลสัมฤทธิ์ นโยบายต่างๆของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พัฒนาวิทยาศาสตร์เกษตรศาสตร์ จนเป็นที่นิยมและยอมรับในวงวิชาการด้านการเกษตร ก่อตั้งสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อพัฒนาตำราวิชาการทางด้านการเกษตรให้ครบทุกสาขา และมีคุณภาพสูงสุด ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นมหาปรมาภรณ์ช้างเผือก และรางวัลเกียรติยศต่างๆอีกมากมาย ลำดับที่ 9 นิสิตเก่าดีเด่นประเภท นักวิชาการได้แก่ รองศาสตราจารย์สมพร อิศวิลานนท์ นิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รุ่น 26 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง นักวิชาการอาวุโส สถาบันคลังสมองของชาติ ผลงานและเกียรติประวัติได้แก่ เป็นนักวิจัยที่เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐศาสตร์ข้าวและนโยบายเกษตรชั้นนำของประเทศไทย มีผลงานวิจัยที่เป็นเอกสารวิชาการไม่น้อยกว่า 50 เรื่อง และได้นำเสนอในเวทีนานาชาติจำนวน 21 เรื่อง เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Agri Benchmark Asian Rice Network ซึ่งเป็นเครือข่ายวิชาการที่ประสานและติดตามนโยบายข้าวของประเทศในเอเชียเข้าด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีผลงานที่ทรงคุณค่า และร่วมเป็นคณะทำงานเพื่อสังคมต่างๆ อีกมากมาย ลำดับที่ 10 นิสิตเก่าดีเด่น ประเภท นักวิชาการได้แก่ นายพรชัยจุฑามาศ นิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รุ่น 29 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เลขานุการมูลนิธิ อนุรักษ์พันธุกรรมพืช สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ผลงานและเกียรติประวัติได้แก่ จัดตั้งห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช ในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา เป็นหัวหน้าโครงการการอนุรักษ์และขยายพันธุ์หวายโดยการเลี้ยงเนื้อเยื่อ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ มหาวชิระมงกุฎ พุทธศักราช 2554 อีกทั้งยังร่วมเป็นคณะทำงานด้านวิชาการต่างๆ อีกมากมาย ลำดับที่ 11 นิสิตเก่าดีเด่น ประเภท นักวิชาการได้แก่ นายสง่า ดามาพงศ์ นิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รุ่น 29 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่ปรึกษากรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ผู้ทรงคุณวุฒิด้านอาหารและโภชนาการ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ผลงานและเกียรติประวัติได้แก่ เป็นผู้ริเริ่มส่งเสริมโภชนาการในระดับจังหวัด ขจัดโรคขาดสารอาหารในกลุ่มแม่และเด็ก ริเริ่มจัดตั้งศูนย์โภชนาการเด็ก สถานเลี้ยงอาหารเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กรวม 51 แห่งในจังหวัดสุโขทัยและลำปาง นับเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมด้านอาหารและโภชนาการให้กับประเทศ ลำดับที่ 12 นิสิตเก่าดีเด่น ประเภท นักวิจัย ได้แก่ ดร.ทรงพล สมศรี นิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รุ่น 33 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านพืชสวน รักษาราชการแทนหัวหน้าคณะผู้เชี่ยวชาญ กรมวิชาการเกษตร ผลงานและเกียรติประวัติได้แก่ มีผลงานวิจัยที่ตีพิมพ์ทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศมากกว่า 116 เรื่อง มีผลงานวิจัยดีเด่นอันดับหนึ่งของกรมวิชาการเกษตรประจำปี 2535 เรื่องการผลิตทุเรียนก่อนฤดูให้มีคุณภาพ และผลงานวิจัยดีเด่นประจำปี 2556 ประเภท พัฒนางานวิจัยเกียรติคุณ เรื่อง โครงการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ เชื้อพันธุกรรมไม้ผล สกุลมะม่วง มังคุด เงาะ และส้ม อย่างยั่งยืนเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ความมั่นคงทางอาหาร และรักษาความสมดุลระบบนิเวศ อีกทั้งยังเป็นผู้เสียสละ เพื่อเป็นคณะทำงานทางด้านวิชาการต่างๆ อีกมากมาย ลำดับที่ 13 นิสิตเก่าดีเด่น ประเภท นักวิจัย ได้แก่ รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ ดร.สถาพร จิตตปารพงศ์ นิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รุ่น 37 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง หัวหน้าภาควิชาปรสิตวิทยา คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผลงานและเกียรติประวัติได้แก่ เป็นนักวิจัยเชี่ยวชาญทางด้านปรสิตวิทยาชั้นนำของประเทศไทย มีผลงานวิจัยตีพิมพ์ในวารสารวิชาการนานาชาติกว่า 60 เรื่อง และระดับชาติอีกมากกว่า 60 เรื่อง เจ้าของผลงานวิจัยดีเด่นเรื่อง วัคซีนต่อต้านเห็บโค มีผลงานวิจัยชนะเลิศนวัตกรรมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปี 2550 และผลงานวิจัยยอดเยี่ยมในการประชุมวิชาการ STVM ครั้งที่ 9 ที่ประเทศเม็กซิโก อีกทั้งยังมีผลงานและได้รับรางวัลเกียรติยศต่างๆ อีกมากมาย ลำดับที่ 14 นิสิตเก่าดีเด่น ประเภท นักบริการสังคม ได้แก่ พระอธิการดร.ปรียงเมธิโน นิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รุ่น 36 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง เจ้าอาวาสวัดปิพลิวนาราม ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ผลงานและเกียรติประวัติได้แก่ จัดให้วัดปิปผลิวนารามเป็นธรรมสถาน เป็นวิทยากรอบรมธรรมะให้แก่เด็กและเยาวชน รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนมาอย่างต่อเนื่อง ก่อตั้งโครงการอบรมธรรมและสอนสมาธิที่โรงพยาบาลศิริราชแผนกผู้ป่วยเด็กโรคมะเร็ง อบรมและบรรยายฝึกสมาธิและเจริญสติ ณ ธรรมสถาน จุฬาลงกรณราชวิทยาลัย รวมทั้งหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจและองค์กรเอกชน อบรมฝึกสมาธิและเจริญสติภาคภาษาอังกฤษแก่ชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทย เดินทางไปเผยแผ่ธรรม อบรมการฝึกสมาธิและเจริญสติภาคภาษาอังกฤษ แก่คนไทยและชาวต่างประเทศ ณ วัดและองค์กรศาสนาในต่างประเทศ ซึ่งผลงานอื่นๆของท่านยังมีอีกมากมาย เพื่อให้บริการแก่สังคมอย่างแท้จริง ลำดับที่ 15 นิสิตเก่าดีเด่น ประเภท นักบริการสังคม ได้แก่ นายสลิดเกียรติ แจ่มสมบูรณ์ นิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โครงการปริญญาโทสำหรับผู้บริหาร ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการ บริษัท 2S2P Entertainment จำกัด ผลงานและเกียรติประวัติของท่าน ในฐานะของผู้ดำเนินธุรกิจด้านสื่อสารมวลชนที่มีจริยธรรม ได้สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ด้วยการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโทรทัศน์อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง ให้กับกลุ่มสถาบันการศึกษาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นกรรมการและที่ปรึกษาฝ่ายประชาสัมพันธ์ สมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2542 จนถึงปัจจุบัน เป็นที่ปรึกษาสถาบันเสาหลักเพื่อแผ่นดินแห่งประเทศไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2555 จนถึงปัจจุบัน เป็นที่ปรึกษาสมาคมปริญญาโทสำหรับผู้บริหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นที่ปรึกษาสมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทย ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ประชาสัมพันธ์ดีเด่น จากสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อปีพุทธศักราช 2544 และได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณนิสิตเก่าดีเด่น จากสมาคมปริญญาโทสำหรับผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในปี 2547 ตลอดจนได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เบญจมาดิเรกคุณาภรณ์เมื่อปีพุทธศักราช 2543 ลำดับที่ 16 นิสิตเก่าดีเด่น ประเภท เกษตรกร ได้แก่ นายอมรเหลืองนรมิตชัย นิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รุ่น 2552 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทมานิตฟาร์มอาหารสัตว์จำกัด ผลงานและเกียรติประวัติได้แก่ พัฒนาการเพาะเลี้ยงกุ้ง ปรับปรุงการเพาะพันธุ์ลูกปลานิลเพศผู้ การเลี้ยงปลานิลเพื่อการส่งออก ร่วมมือกับบริษัทเอกชนประเทศนอร์เวย์ในการนำเทคโนโลยีการปรับปรุงสายพันธุ์สัตว์น้ำเข้ามาใช้ภายในฟาร์ม ได้รับรางวัลฟาร์มปลานิลที่มีการจัดการฟาร์มและพ่อแม่พันธุ์ตามหลักพันธุศาสตร์ดีเด่น ในระดับประเทศจากกรมประมงในปีพุทธศักราช 2553 เปิดมานิตฟาร์มเป็นศูนย์ฝึกอบรมและฝึกงานด้านการเลี้ยงกุ้งและปลานิลให้กับมหาวิทยาลัยต่างๆอย่างต่อเนื่องมากว่า 15 ปี ด้วยความภาคภูมิใจและถือเป็นเกียรติยศอย่างยิ่งแก่สถาบัน สมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ขอเป็นตัวแทนของชาวนนทรีทุกคน เพื่อเชิดชูเกียรติให้กับ นิสิตเก่าดีเด่นของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประจำปีพุทธศักราช 2558 ทุกท่าน